เธอหัวเราะตอนที่ลูกๆไล่เธอออกจากบ้านแต่ใครจะคิดว่าแค่ข้ามคืน ความจริงที่ซ่อนอยู่มาตลอดชีวิตจะทำให้พวกเขาร้องไห้แทบขาดใจใต้ต้นมะม่วงต้นนั้นมีบางอย่างที่พวกเขาไม่เคยรู้ และจะไม่มีวันลืมได้ตลอดชีวิต เธอยืนอยู่หน้าบ้าน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่ฝืน รับความจริงที่ลูกทั้งสามเพิ่งพูดจบ แม่ควรไปอยู่ที่อื่นได้แล้ว คำพูดนั้นยังดังก้องอยู่ในหู บ้านหลังที่เธอสร้างด้วยสองมือ ตอนนี้ไม่มีที่ให้เธอยืนอีกต่อไป เสียงประตูปิดดังปัง ทิ้งเธอไว้กับถุงผ้าใบเล็กหนึ่งใบ ข้างในมีเสื้อผ้าเก่าๆและรูปถ่ายครอบครัวที่ซีดจาง เธอมองรอบๆถนนเปล่าเปลี่ยว แสงแดดยามบ่ายสาดกระทบพื้นซีเมนต์ กลิ่นฝุ่นลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นความทรงจำที่เธอเก็บไว้ เธอหัวเราะ เสียงหัวเราะเบาๆ แผ่วเบาจนเหมือนจะหายไปกับลม แต่มีน้ำตาไหลลงมาตามแก้ม เธอเดินไปช้าๆ ขาฝืดเหมือนถูกถ่วงด้วยน้ำหนักของอดีต ตอนกลางคืนฝนเริ่มตก เธอนั่งหลบใต้ศาลาริมทาง เสื้อผ้าเปียกชื้นจนหนาวสั่น กลิ่นฝนกลิ่นดินและกลิ่นเปรี้ยวของเหงื่อ ทุกอย่างกระหน่ำเข้ามา แต่เธอยังนั่งนิ่ง ไม่พูดอะไร เช้าวันต่อมา บ้านที่ลูกๆยังนอนหลับอยู่ เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นจากห้องครัว ไฟลุกท่วมในพริบตา ควันหนาทึบปกคลุมทั่วบ้าน เสียงร้องไห้เสียงกรีดร้อง ดังออกมาจากหน้าต่างที่เปิดอยู่ครึ่งบาน เด็กคนโตวิ่งออกมาหน้าบ้าน มองหาคนช่วย แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ น้ำตาไหลพรากบนใบหน้าเต็มไปด้วยเขม่าวควัน เขาตะโกนเรียกชื่อแม่ เสียงสะอื้นขาดเป็นห่วงๆ มือสั่นๆกำโทรศัพท์ไว้แน่น แต่เบอร์ที่กดไม่มีสัญญาณตอบรับ แม่ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ไม่มีอ้อมกอดไม่มีคำปลอบใจ ไม่มีใครมาช่วยพวกเขาอีกต่อไป แม่หายไปแล้ว หายไปกับรอยยิ้มสุดท้าย และน้ำตาที่ไม่มีใครเห็นในคืนนั้น ทันใดนั้น เสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังกึกกึก หญิงชราผู้หนึ่งเดินออกมาจากเงามืด แววตาเธอแน่นิ่ง เหมือนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผ้าคลุมสีดำพลิ้วไหวตามลมเช้า เธอหยุดยืนหน้าบ้านที่ไฟเพิ่งดับลง มองเข้าไปในซากเถ้าถ่านที่ยังร้อนระอุ ลูกๆทั้งสามนั่งทรุดอยู่ที่พื้น ร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหลอาบหน้า พวกเขาเงยหน้าขึ้น สบตากับหญิงชรา คุณยายแม่ของพ่อใช่ไหม หญิงชราไม่ตอบ เพียงเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เธอหยิบบางสิ่งจากเสื้อคลุม เป็นผ้าเช็ดหน้าเก่าๆมีรอยปักชื่อด้วยสีแดง สุวรรณา ชื่อของแม่ที่เพิ่งถูกพวกเขาไล่ออกไปเมื่อวาน ลูกคนเล็กสะอื้นแรงขึ้น เขาคลานเข้ามาจับชายกระโปรงหญิงชรา ยายแม่อยู่ไหนครับ หญิงชราเงียบ ใบหน้าเธอเรียบเฉย แต่แววตาสั่นไหว เธอยื่นมือสั่นๆมาลูบหัวเด็กชาย แล้วพูดเบาๆแม่ของพวกเจ้า เธอหยุดพูด เงียบไปชั่วอึดใจ ทุกสายตาจับจ้อง ลมหยุดพัด นกไม่ส่งเสียง แม้แต่แสงแดดยังดูจางลง แม่ของพวกเจ้าเธอ เธอกัดปากแน่น ดวงตาเริ่มแดงจัด เธอฝากไว้ให้ยายดูแลบางอย่าง หญิงชราหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมา เก่าและมีคราบน้ำตาแห้งติดอยู่ เด็กทั้งสามเบิกตากว้าง ใจเต้นแรง แต่ก่อนที่เธอจะเปิดกล่อง หญิงชรากลับชะงัก มือเธอสั่น แล้วเธอพูดเพียงเบาๆว่า ถ้าพวกเจ้าพร้อมจริงๆค่อยเปิดมัน และเธอก็เดินจากไป ทิ้งกล่องไว้ตรงหน้า ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร ทุกคนเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจสั่นๆและเสียงร้องไห้เบาๆที่ยังไม่จบลงเลย เด็กคนโตเอื้อมมือไปแตะกล่องไม้ มือเขาเย็นเฉียบ นิ้วสั่นเล็กน้อย กล่องนั้นไม่มีแม่กุญแจ ไม่มีตัวล็อก เพียงฝากล่องธรรมดาที่ดูเหมือนเปิดได้ง่ายๆแต่เขากลับรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน ไม่ใช่เพราะน้ำหนักของไม้ แต่เป็นน้ำหนักของความรู้สึก ความผิดที่ฝังลึก เสียงน้องสาวสะอื้นอยู่ข้างๆอย่าเปิดเลยพี่ท่าในนั้น เธอหยุดพูด กลืนคำที่ไม่อยากรู้ เขากำลังจะเปิด ปลายนิ้วเริ่มยกฝากล่องขึ้นช้าๆแต่แล้ว เสียงสายลมกรีดผ่านหน้าต่างที่พัง เสียงเหมือนเสียงแม่ เสียงที่เคยกล่อมเขานอนในวัยเด็ก นอนเถอะลูกแม่อยู่ตรงนี้ เขาชะงัก หันไปมองรอบตัว ไม่มีใคร มีแค่เงาของเปลวไฟที่เหลืออยู่ กับเถ้าดำที่ปลิวว่อนในอากาศ เขาค่อยๆวางมือกลับลง กล่องยังไม่ถูกเปิด พวกเขาเงียบ เหมือนตกอยู่ในห้วงเวลาที่หยุดนิ่ง ท้องฟ้าเริ่มครึ้ม ก้อนเมฆรวมตัวกันช้าๆ ลมเริ่มแรงขึ้น เด็กชายคนเล็กกระชับผ้าเช็ดหน้าของแม่แน่นในมือ และพูดเบาๆกับตัวเอง แม่จะกลับมาไหม ไม่มีใครตอบ แม้แต่หญิงชราก็หายไปแล้ว ไม่มีร่องรอย ไม่มีคำอธิบาย เพียงกล่องไม้ กับความเงียบที่กัดกินใจ และคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ว่าในกล่องนั้น มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ พวกเขานั่งล้อมกล่องไม้ เงียบงัน ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าสบตากัน กล่องยังคงอยู่ตรงนั้น เหมือนมันหายใจได้ เหมือนมันเฝ้ามองพวกเขา เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังบ้านที่พังครึ่งหนึ่ง ยังคงเดินต่อ ดังติ๊กตอกอย่างช้าๆ เหมือนย้ำเตือนว่าเวลายังเคลื่อนไป แม้ความเสียใจจะอยากหยุดมันไว้ เด็กหญิงมองกล่องด้วยแววตาแดงช้ำ แม่เคยบอกว่าของบางอย่างต้องเปิดด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ น้ำเสียงเธอแผ่วเบา แต่คมยิ่งกว่ามีด พี่ชายเม้มปากแน่น เขารู้ดีว่าในใจเขายังมีสิ่งที่ไม่ได้พูดออกไป ความโกรธเก่าๆ คำพูดที่เคยพูดกับแม่ด้วยความเย็นชา คำพูดที่ตอนนี้ เขาอยากกลืนกลับลงไปทั้งหมด แม่ถ้าแม่ยังอยู่ผมขอโทษ เขาเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบหลังคาเหล็กที่บิดเบี้ยว เสียงดังกราวเหมือนเสียงสะอื้นจากฟ้า เขาเอื้อมมือไปยังกล่องอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น ประตูหน้าบ้านที่หลุดครึ่งบาน สั่นไหว เปิดออกเอง เสียงลมหอบใหญ่พัดผ่าน กลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิปลิวเข้ามา กลิ่นที่คุ้นเคยที่สุด กลิ่นของแม่ เขาชะงักอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เด็กชายคนเล็กตะโกนออกมา แม่เหรอแม่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝน กับกล่องไม้ที่ยังคงปิดสนิท ไม่มีใครกล้าเปิดมัน ไม่มีใครกล้าเดินออกไปที่ประตู พวกเขานั่งอยู่กับความกลัว ความคิดถึง และความผิดที่ตามหลอกหลอน กล่องยังคงอยู่ตรงนั้น เหมือนมันรออะไรบางอย่าง หรือใครบางคน ที่ไม่เคยกลับมาอีกเลย เด็กหญิงลุกขึ้นช้าๆ เท้าเปล่าเหยียบลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าเบาๆดังเป็นจังหวะ เธอเดินไปยังประตูที่เปิดแง้ม สายฝนสาดเข้ามาเปียกเส้นผมของเธอ เธอไม่สนใจ เธอมองออกไปยังความมืดภายนอก มีเพียงถนนเปล่าเปลี่ยว ต้นไม้สั่นไหวตามแรงลม และแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าข้างทาง เธอก้าวออกไป เสียงพี่ชายเรียกไว้ แต่เธอไม่หันกลับ เพราะเธอเห็นบางสิ่ง หรือบางคน ในเงาสะท้อนของแอ่งน้ำที่ฝนขัง ร่างผู้หญิงผอมบาง สวมชุดลายดอกซีดจาง ยืนอยู่ไกลๆใต้ต้นมะม่วงเก่าหน้าบ้าน ใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยน เป็นรอยยิ้มที่เธอจำได้แม่นยำ รอยยิ้มของแม่ เด็กหญิงยกมือขึ้น แม่ แต่เมื่อเธอก้าวเข้าไปใกล้ ภาพนั้นก็จางหาย เหมือนหมอก เหมือนความฝันที่จมหายไปในแสงสลัว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลลงมาพร้อมหยดฝน ขณะนั้นเอง พี่ชายก็เปิดกล่องไม้ ช้าช้า ทุกคนกลั้นหายใจ ฝาไม้เปิดออก ภายในมีเพียงกระดาษพับเก่าๆแผ่นหนึ่ง สีเหลืองซีดจากกาลเวลา เขาค่อยๆคลี่มันออก ลายมือของแม่ ตัวหนังสือโยเยแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ถึงลูกที่แม่รัก เขาอ่านไม่จบ เสียงของเขาขาดเป็นห่วงๆ น้ำตาร่วงหล่นลงบนลายหมึก ทำให้คำบางคำเลือนหาย แต่ประโยคสุดท้าย อย่างชัดเจน เมื่อใดที่ลูกกลับมาหาแม่ด้วยใจจริง เมื่อนั้นแม่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ เงียบ ไม่มีใครพูดอะไรอีก เสียงฝนเบาลง อากาศเย็นจับใจ พวกเขานั่งลงล้อมกล่องอีกครั้ง รอบตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่ภายในใจ กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และที่ใต้ต้นมะม่วงเก่า เงาร่างผู้หญิงยืนอยู่อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน เธอเพียงยืนเงียบๆ รอ เงียบงัน เหมือนเคยอยู่ตรงนั้นมาตลอดชีวิตของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนสาดผ่านหน้าต่างแตก กล่องไม้ยังคงวางอยู่กลางบ้าน กระดาษจดหมายแผ่นเดิมแห้งสนิทจากหยาดน้ำตา พวกเขานั่งนิ่งไม่มีใครพูด เพียงฟังเสียงธรรมชาติภายนอก เสียงนกร้องเบาๆ เสียงใบไม้เสียดสีกันในลม แต่ภายในใจยังอึดอัด ความเงียบไม่ใช่ความสงบ มันคือความรู้สึกผิดที่ยังไม่ถูกให้อภัย พี่ชายลุกขึ้นถือกล่องไว้แน่นในมือ เขาเดินไปใต้ต้นมะม่วง จุดที่แม่เคยปลูกมันไว้ตอนเขายังเด็ก เขาจำได้แม่เคยพูดว่า วันหนึ่งลูกจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่แม่ทำไม่ใช่เพื่อตัวเอง เขานั่งลงบนดินชื้นๆ มองไปยังลำต้นใหญ่ที่มีรอยมีดสลักชื่อเขาไว้ เขานำกล่องวางลงข้างๆ แม่ถ้าแม่ยังอยู่ตรงนี้ ผมอยากให้แม่รู้ว่าผมพร้อมแล้ว เงียบ เพียงเสียงลมหายใจ แล้วสายลมเบาๆพัดผ่าน ใบมะม่วงร่วงลงมาหนึ่งใบ หล่นลงบนฝากล่องพอดี เด็กหญิงกับน้องชายค่อยๆเดินตามออกมา พวกเขาไม่พูด เพียงนั่งลงข้างกัน ต่างคนต่างเงยหน้ามองต้นไม้ และในเงามุมหนึ่งของกิ่งไม้ เงาผู้หญิงยืนอยู่ มือหนึ่งวางทับหน้าอก สายตาอ่อนโยน ปากขยับเหมือนกำลังพูด แต่ไม่มีเสียง ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครหันไปเห็น และเมื่อเมฆเคลื่อนผ่านแสงอาทิตย์ เงานั้นก็หายไปอีกครั้ง ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง หรืออาจจะอยู่เสมอ ในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น เพียงแต่พวกเขา ยังไม่พร้อมจะมองย้อนกลับเข้าไป ให้ลึกพอถึงจุดที่เธอยังคงยืนอยู่เสมอ เงียบ นิ่ง รออย่างอดทน และรอ ต่อไป เวลาผ่านไปช้าๆเหมือนถูกยืดออก พวกเขายังคงนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ไม่มีใครลุก ไม่มีใครกล้าพูดคำว่า ไป ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านยอดไม้ แสงแดดทอดยาวเป็นเงา กล่องไม้ยังคงวางนิ่ง เหมือนมันมีลมหายใจของตัวเอง เด็กชายคนเล็กเงยหน้าขึ้น พี่เราจะเปิดมันอีกไหม พี่ชายไม่ตอบ เขาเพียงลูบกล่องเบาๆ เหมือนกำลังปลอบใจ หรือกำลังขอให้มันให้อภัย เด็กหญิงมองไปยังลำต้นมะม่วง บนเปลือกไม้ที่เคยสลักชื่อของเธอกับแม่ รอยสลักนั้นจางลง แต่ยังอยู่ เหมือนทุกอย่างที่แม่เคยเป็น ไม่เคยหายไปจริงๆ แม่เคยนั่งตรงนี้ เธอพูดเสียงเบา แม่เคยเล่าเรื่องเจ้าหญิงที่ถูกลืม พี่ชายพยักหน้า แม่บอกว่าเจ้าหญิงคนนั้นไม่เคยหายไปไหน เด็กชายคนเล็กกระซิบ แต่ไม่มีใครฟังเธอเลย แล้วเขาก็ร้องไห้อีกครั้ง ไม่มีเสียงสะอื้น มีแต่น้ำตาที่ไหลเงียบๆ อุ่นและหนักหนา เวลาล่วงเลยจนใกล้เย็น เงาไม้ทอดยาวมากขึ้น ลมเริ่มแรง กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาอีกครั้ง กลิ่นดอกมะลิ แต่ไม่มีต้นมะลิอยู่ใกล้เลย พวกเขาสบตากัน ไม่มีคำพูดใดๆ เพียงความรู้สึกร่วมกันว่า เธออยู่ตรงนั้น บางทีอาจนั่งอยู่ข้างๆ บางทีอาจกำลังยิ้ม แต่ไม่มีใครหันไปมอง ไม่มีใครอยากทำลายความรู้สึกนั้นด้วยการพิสูจน์ เด็กหญิงจับมือพี่ชายแน่น กล่องไม้ยังคงปิด ยังคงอยู่ในเงาของต้นไม้ที่แม่ปลูก ยังคงรอ ไม่ใช่ให้ใครเปิดมัน แต่รอให้พวกเขายอมรับ ว่าสิ่งสำคัญที่สุด ไม่เคยอยู่ในกล่องเลยตั้งแต่ต้น มันอยู่ในใจ ในความทรงจำ ในรอยยิ้มของเธอ ในทุกครั้งที่พวกเขาหันกลับมา แม้จะช้าไปแล้วก็ตาม และใต้ต้นมะม่วงนั้น ในแสงสุดท้ายของวัน เงาร่างผู้หญิงยืนอยู่เงียบๆ พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่สุด แต่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครจะได้เห็นอีกเลย เย็นนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมเทา เสียงนกเริ่มเงียบ เหลือเพียงเสียงลมหวิว พวกเขายังนั่งอยู่ ไม่ขยับไม่พูด แสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหาย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ วันนี้เงียบเหมือนลมหายใจที่กำลังจะจางไป เด็กชายคนเล็กหลับตาลง พิงต้นไม้ที่แม่เคยพิง พี่ชายวางมือลงบนกล่องไม้ เหมือนยอมให้มันอยู่ตรงนั้น เหมือนมันเป็นหลุมฝังใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเปิด แต่เป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ เด็กหญิงมองฟ้า มีดาวดวงหนึ่งเริ่มสว่างขึ้น เธอเคยได้ยินแม่พูดว่า ถ้าลูกเห็นดาวดวงนั้น เมื่อไหร่แม่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฝนไม่ตกอีก อากาศเย็นแต่ไม่หนาว หัวใจเจ็บแต่ไม่ร้าว เพราะเธอรู้แล้วว่าแม่ไม่เคยหายไป แม่แค่เงียบ เพื่อให้ลูกๆได้ฟังเสียงในใจตัวเอง เธอเอื้อมมือไปจับกล่องไม้พร้อมกับพี่ชายและน้องชาย ไม่มีใครพูดถึงการเปิดมันอีก เพราะตอนนี้ พวกเขารู้แล้วว่า บางความรัก ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการค้นหา เพียงแค่ยอมรับ ว่าเคยมีมันอยู่เต็มหัวใจ และไม่เคยจากไปจริงๆ แม้จะไม่มีเสียงตอบรับ แม้จะไม่มีคำลา แม้จะไม่มีวันที่ใครหันกลับมาอีกแล้วก็ตาม กลางคืนปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน เงาของต้นมะม่วงทอดยาวไปยังบ้านที่หลงเหลือแต่ซาก สายลมยังคงพัดเบาๆ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม มันพัดผ่านหัวใจที่อ่อนลง ใจที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นชา วันนี้กลับอบอุ่นแม้ไร้เปลวไฟ เด็กหญิงยังนั่งพิงพี่ชาย น้องชายหลับไปแล้วในอ้อมแขนของเธอ แสงดาวยังคงส่องจากเบื้องบน แต่ไม่มีใครเอ่ยถึงมันอีก พี่ชายหลับตาลง เสียงแมลงกลางคืนเริ่มชัดเจนขึ้น ธรรมชาติรอบตัวเหมือนกำลังกล่อมพวกเขาให้นิ่ง ให้อภัย และให้ลืม ไม่ใช่ลืมเธอ แต่ลืมสิ่งที่พวกเขาเคยเป็น เมื่อยังมองไม่เห็นค่าของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ลมหอบหนึ่งพัดผ่านอีกครั้ง เบากว่าทุกครั้ง กล่องไม้ขยับนิดเดียว ฝากล่องเผยอขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะเปิดเอง แต่ไม่มีใครมอง ไม่มีใครสนใจมันอีกแล้ว เพราะตอนนี้ สิ่งที่พวกเขารอคอย ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่ความลับในกล่อง แต่คือการได้นั่งอยู่ด้วยกัน ในที่ที่แม่เคยนั่ง ในที่ที่เธอเคยหัวเราะ ในที่ที่เธอเคยร้องไห้ ในที่ที่เธอเคยถูกผลักไสแต่ไม่เคยหายไป เด็กหญิงหลับตาลง พร้อมรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เหมือนกับแม่ และในเงามืดใต้ต้นไม้ มีใครบางคนยืนอยู่ เงียบ เฝ้ามอง ราวกับยังรอคอยบางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร หรือบางที อาจไม่มีสิ่งนั้นอยู่เลยตั้งแต่ต้น เงาคืนนั้นยังไม่จาง ลมหายใจของต้นไม้ยังคงเคลื่อนไหว เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ เหมือนบทสนทนาที่ไม่มีถ้อยคำ กล่องไม้นั้นยังคงเปิดอยู่เพียงเล็กน้อย ฝากล่องเผยอพอให้เห็นความมืดภายใน แต่ไม่มีใครลุกขึ้น ไม่มีใครกล้าเอื้อมมือไปอีก เหมือนต่างรู้กันโดยไม่พูด ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะสิ่งที่แม่ฝากไว้จริงๆ ไม่ใช่ในนั้น มันอยู่ในการยอมรับ อยู่ในความเงียบที่อ่อนโยน อยู่ในความเจ็บปวดที่ถูกกล่อมด้วยการให้อภัย เด็กชายคนน้องสลึมสลือลืมตาขึ้น เขาหันไปมองกล่อง แม่อยู่ในนั้นเหรอ พี่ชายไม่ตอบ แต่ยิ้มให้แทน เป็นรอยยิ้มที่มีน้ำตาในแววตา เด็กหญิงเอื้อมมือไปแตะหน้าผากน้อง ลูบผมนุ่มๆของเขา แม่อยู่ในหัวใจเราตรงนี้ เธอกระซิบพร้อมวางมือลงบนนอกของน้อง เสียงหัวใจเต้นเบาๆ อบอุ่นและมั่นคง แล้วเธอก็พึมพำเบาๆกับตัวเอง แม่เคยบอกว่ารักแท้คือสิ่งเดียวที่ไม่ต้องการคำอธิบาย พี่ชายหลับตาลงอีกครั้ง มือวางลงบนกล่องไม้ กล่องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคำถาม แต่วันนี้กลับเป็นเพียงความทรงจำ เงาร่างใต้ต้นมะม่วงยังยืนนิ่ง ใบหน้าเงียบสงบ แต่เปี่ยมด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถบรรยายได้ ราวกับเธอกำลังจะพูด บางอย่างที่สำคัญที่สุด บางอย่างที่ทุกคนรอฟังมาตลอด แต่แล้ว เงานั้นค่อยๆจางลง เลือนหายไปกับสายลม ก่อนที่เธอจะพูด แม้เพียงคำเดียว รุ่งเช้าของวันใหม่ ท้องฟ้าสดใสเป็นพิเศษ แสงแดดส่องทะลุม่านเมฆ กล่องไม้ยังคงวางอยู่ตรงจุดเดิม ใต้ต้นมะม่วง แต่คราวนี้ไม่มีใครนั่งล้อมมันอีก ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครเฝ้ารออะไรจากมันอีกแล้ว พี่ชายเดินออกมาจากบ้านด้วยใบหน้าเงียบสงบ มือหนึ่งถือกระดาษจดหมายที่แห้งสนิท เขาพับมันเก็บไว้อย่างเบามือ และวางกลับลงไปในกล่อง เด็กหญิงเดินตามมาช้าๆ เธอถือดอกมะลิขาวเพียงดอกเดียว เด็ดมาจากต้นเล็กที่ปลูกหลังบ้าน ต้นที่แม่เคยปลูกไว้ในกระถางเก่า เธอวางมันลงบนฝากล่องอย่างแผ่วเบา น้องชายตามมาเป็นคนสุดท้าย เขาไม่พูดอะไร เพียงยืนมองพี่ๆด้วยแววตาเข้าใจ และทั้งสามคนก็ยืนเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ ลมเช้าพัดผ่าน ใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนกำลังกระซิบคำอำลา พี่ชายยิ้มบางๆ แม่เราโตขึ้นแล้วนะ เด็กหญิงยกมือขึ้นโบกเบาๆไปยังท้องฟ้า ไม่มีคำตอบใดจากฟากฟ้า มีเพียงเสียงนกร้องจากยอดไม้ สดใสและอิสระ ทั้งสามคนเดินออกไปจากใต้ต้นมะม่วง กลับเข้าบ้านที่เงียบสงบ บ้านที่ยังคงเก่า ยังคงว่างเปล่าในบางมุม แต่ไม่ใช่ในใจของพวกเขาอีกต่อไป เพราะแม้ไม่มีร่างแม่อยู่ตรงหน้า แต่ทุกลมหายใจของพวกเขา เต็มไปด้วยเธอ เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยหายไป ไม่เคยต้องพิสูจน์ ไม่เคยต้องเรียกกลับ เพราะเธอไม่เคยจากไปจริงๆ เธอแค่เปลี่ยนที่อยู่ จากบ้านหลังนี้ ไปอยู่ในหัวใจของลูกทุกคน ตลอดไป